สวัสดีค่ะ ก็กลับมาแล้วนะก็จะอยากกลับมาทำช่องนะ วันนี้ก็จะมาแบบรีวิวสินค้าอะไรอย่างเงี้ย ก็พบกับ Tiwawa Channel นะคะ ว่าบอกแล้วนะเรา ก็วันนี้ จะมาบอกว่า หลังจากที่ออกโรงพยาบาลเนาะอยู่โรงพยาบาลมาสิบสี่วัน ทุกคนรู้ปะสิ่งอะไรที่แบบว่าเรารู้สึกว่าออกมาแล้วมันเรา fail มากเราเป็นคนดูแลตัวเองเรื่องดูแลตัวเองเรื่องผิวอะบีจะเป็นคนแบบไม่ยอมเลยเรื่องนี้ก็คือไม่ยอมไม่อยากให้ผิวไม่เป็นคนไม่ชอบผิวแห้งผิวกร้านผิวลอกอะไรทั้งทั้งสิ้น คืออยู่โรงพยาบาลเราก็ไม่มีอะไรบำรุงเนาะแบบเราไม่เตรียมอะไรไปเลยแล้วก็แบบ ไม่อยากให้ใครเข้ามาช่วยกันเพราะว่าเป็นในโลกที่ในส่วนที่ใครไม่สามารถเข้าถึงตัวเราได้เนาะ ครีมก็ไม่ได้เอาไปยาสระผม เครื่องแต่งหน้ายังพอไปบ้างนะคะแต่ก็ไปก็ไม่ได้แต่งหรอกก็ สิ่งที่ออกมาคือผิวพัง พัง พัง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 
I believe I can fly.
เนี่ยแอ่งเนี่ยแอ่งเนี่ยแอ่งเนี่ยจะให้ดูเลย หน้าก็ด้วยสิวขึ้นงงเหมือนกันเนี่ย ผิวมันแห้งแล้วมันก็คันตรงเนี้ยเป็นรอบมือเลยบิชอบเป็นนะแพ้คือแบบบางคนผิวแห้งถ้าสมมติว่าไม่ได้ทาครีมอะไรผิวจะแห้งแล้วก็ชอบคันมันก็จะ แล้วมันก็จะมีตุ่มเหมือนเป็นตุ่มรูขุมขนนะที่เหมือนกับว่าถ้าเราไม่ได้ทาครีมถ้ามันสูญเสียความชุ่มชื้นในผิวเราอ่ะมันก็จะเป็นแบบ เม็ดๆอะอยากจะให้ดูจังมาอยู่ใต้ราวนม จังมาอยู่ใต้ราวนม จังมาอยู่ใต้ราวนม ไม่โดนไม่ได้อ่ะก็มันก็จะมีส่วนตรงเนี้ย ตรงแขนเนี่ยตรงเนี้ย นี่คือดีขึ้นมากตอนแรกมันจะเป็นแบบตุ่มแบบ เป็นรูขุมขนนะเหมือนแบบเออเราพอเราไม่ได้ทาครีมเนาะแต่พอออกโรงพยาบาลมาถามว่าอยู่โรงพยาบาลเขาก็มีครีมให้แต่เป็นครีมของโรงพยาบาลมันก็ไม่ได้แบบประสิทธิภาพที่ดีเหมือนที่เราใช้ในทุกๆวัน every day อะไรอย่างเงี้ยเนาะก็ตัวแรกเลยเป็นตัวดันดันดัน Aranor Hand and Body Lotion นะคะซึ่งตัวนี้นะคะเป็นผลิตภัณฑ์บำรุงผิวผลิตภัณฑ์บำรุงผิวนะตัวเนี้ย เนื้อเขาเป็นเนื้อมูสก่อนจะกินเอ้ยจะใช้ต้องเขย่าก่อนเขย่า <laughs> เขย่าก่อนค่ะเขย่าเขย่าเขย่านี่นะ เขาจะเป็นแบบเนื้อหมูแบบบางคนก็จะแบบมันเทมาจะแบบเหลวจะหกจะนู่นนั่นไม่ต้องค่ะนี่ค่ะ นี่ค่ะ สิ่งสำคัญเลยที่บีขาดไม่ได้อีกตัวจะเป็นเจลว่านหางจระเข้นะคะ ขาดไม่ได้เลยจะต้องทาคู่กับครีมทุกตัวที่ใช้บางคนกลัวมันจะแบบว่าเฮ้ยมันบางคนแบบ ผิวมันแห้งอะไรอย่างเงี้ยแล้วแบบกลัวว่าถ้าผลิตภัณฑ์ที่ทำให้ผิวแห้งมันจะทำให้หนืดเหนียว เอาจริงมันก็ไม่ได้เหนียวมากนะแต่เมื่อใดที่มีผสม ผสมกับเจลว่านหางอะ ความ ความหนืดมันก็จะไม่ค่อยมีแล้วบีก็จะผสมกับอันนี้ด้วยที่ชอบใช้ออนทัล ออนทัลพินซัตนะคะ อันนี้ก็จะมาเสริมๆอีกตัวหนึ่งตัวนี้ โคตรดีเดี๋ยวค่อยบอกเอาตัวนี้ก่อน นี่ค่ะบีก็จะทา นี่ค่ะ มันทำให้ผิวชุ่มชื้นนะแล้วแบบ ใครที่แบบ มีริ้วรอยตามแขนตามมือเลยพวกเนี้ยเอออีกอย่างหนึ่งคือไม่ชอบคือสังเกตเคยสังเกตไหมเมื่อเราอายุมากขึ้น ผิวมือเราอะ จะ มันจะเหี่ยวลงแล้วมันก็จะย่นอะคือคนไม่ชอบเลยเอาจริงว่าบิวคนไม่ชอบไม่ชอบอะไรที่มันเหี่ยวเหี่ยวย่นย่นอะ เออ เนี่ย อุ้ยหอมเนี่ย มันไม่มีสารเคมีนะทุกคนไม่มีสารเคมีคือที่สำคัญคือทุกคนรู้ไหมมันป้องกันยุงได้ด้วยนะยุงอะเขาบอกว่ามันช่วยดูจากรีวิวนะเขาบอกว่ามันจะ คงอยู่ประมาณสามชั่วโมงจะทนอยู่สามชั่วโมงก็คือเขาดูจากรีวิวเขาบอกไม่มียุงเลยอะไม่ยุงไม่ใช่ไม่มียุงยุงมีแต่ยุงไม่กัดเออ ไม่ว่าจะเป็นเหมือนกับว่าโดนท่อไอเสียโดนไอร้อนอะไรมาก็สามารถใช้ได้เพราะว่าทำให้ผิวมัน ไม่บวมไม่บวมจากความร้อนอะแล้วก็ทำให้ผิวมันชุ่มชื้นทำให้ผิวมันนิ่มดูดีเนี่ย พอใช้แล้วแบบไม่รู้ว่ามือมันแบบ เอ้ยดูมือสิเห็นไหมมือเอ้ย ไวมากแม่ เขาจะมีสองสารที่สำส่วนผสมไม่ใช่สารดิมันไม่ใช่สารเคมีนะทุกคนมันเป็นส่วนผสมจาก allantoin ก็คือตัวนี้มันจะช่วยลดเลือนริ้วรอยส่วนอีกตัวหนึ่งนะมันจะเป็นตัวลาโนลินจะเป็นน้ำมันสกัดจากขนแกะนะคะที่ทุกคนรู้ดีรู้ว่าก็คือมันจะช่วยในเรื่องผิวพรรณทำให้ผิวพรรณอ่อนนุ่มแล้วก็ปกป้องไม่ให้สูญเสียความชุ่มชื้นนั่นเองนะคะข้างหลังเขาจะบอกว่าเป็นอ่าเนี่ย เป็นสารที่ช่วยลดเลือนริ้วรอยปลอบประโลมผิวอย่างอ่อนโยนใช้ได้ทั้งเด็กและผู้ใหญ่นะคะ ไปค่ะ ปลื้มชอบไปทำงานอ่ะบีจะพกไปกระเป๋าตลอดเพราะว่าบี ล้างมืออะไรเสร็จปุ๊บเวลามือมันแห้งอ่ะก็จะต้องทามือมือเราจะได้ไม่เหี่ยวย่นนะคะ ต่อมา อันที่สองเป็นโลชั่นทาผิวนะคะก็คือเป็น G and H Nourish Body Lotion นะคะซึ่งตัวนี้มีสารสกัดจาก Orange Blossom Honey นะคะเป็นน้ำผึ้งจากดอกส้ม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 ค่ะซึ่งตัวนี้ใครผิวแห้งค่ะแนะนำตัวนี้เลยแต่ว่าบีเมื่อกี้ไม่ได้ผสมลืมผสม บีจะใช้ผสมทาพอแบบบอกเลยนะความรู้สึกที่ใช้ผสมกับตัวนั้นแล้วอะ พูดเลย สามสี่ วันเห็นผลเลยว่าผิวมันเนียนขึ้นเวลาตื่นขึ้นมาไม่รู้ทุกคนเป็นหรือเปล่านะบีชอบเอาขาถูๆด้วยความที่ผิวมันลื่นแล้วอะพอผิวมันลื่นใช่ไหมมันก็ถูถูๆพอผิวมันลื่นใช่ไหมทุกคนมันน่าสัมผัสมากเลยนะทุกคนมันน่าสัมผัสมากเลยนะทุกคน เดี๋ยวบอกใครนี่นะบอกแล้วนะอย่าหาไม่บอกนะ เขาจะมีสองสูตรนะคะจะมีสี ส้มกับสีเขียวส่วนสีเขียวเนี่ยใครที่ชอบแบบที่ผิวปลอบประโลมด้วยกับน้ำนม ตัวนี้ค่ะจะเป็น G and H Refresh Body Milk เขาก็บอกแล้วนะ Body Milk Milk ก็คือนมนั่นเองเนาะเออก็ส่วนตรงนี้มันจะมีส่วนผสมในส่วนของชาเขียวเนาะแล้วก็ เม็ดองุ่นแล้วก็ว่านหางจระเข้โอ้โหส่วนผสมเยอะมากแต่ละอันไม่ต้องบอกเลยผิวชุ่มชื้นใช้ได้คนแก่เขาเนี่ยเขาบอกคนแก่ คนที่อายุแบบมากขึ้นเนี่ยยิ่งแก่แล้วว่ามันจะสารต้านอนุมูลอิสระมันก็จะแบบ มันก็จะน้อยลงเนาะเออ ตัวนี้มันก็จะช่วยให้ผิวชุ่มชื้นนั่นเองค่ะ ตัวนี้นะคะมันก็จะอ่าช่วยดูแลพวกคนผิวแพ้ง่าย ใครผิวแพ้ง่ายมาเลยจ้า ลองดูมันเป็น body lotion milk เนาะแล้วก็ส่วนที่คนที่แบบว่าคนผิวเสียอายุมาก หรือคนภาวะที่มีภาวะความเครียด หรือว่าจากสภาวะต่างๆจากก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์จากรถยนต์สภาพสิ่งแวดล้อมต่างๆเนาะ มันก็จะทำให้ผิวเชื่อไหมทุกคนยังไม่ได้เปิดใช้เดี๋ยวจะลองดู ไม่ออกแล้วมั้งไม่ออกหรอแม่เอาไม่ออกหรอไม่ได้ใช้แล้วแหละ เอาไม่ออกแล้วเหรอ ทุกคน รู้ปะกูโง่เองไม่ได้เปิด กูโง่เอง ไม่ได้เปิด เอาไม่ไม่ไม่เปิดก่อนแม่ แล้วก็คือแกะยากมากอะ อร่อยเลยกู คือตอนนี้อะไรที่มันง่ายสุดก็คือฟันกับปากแล้วกันเนาะ แน่โอ้โห อืมอืมไม่เคยใช้ไม่เคยได้กินอ่ะ เคยใช้แต่สีส้มอ่ะเพราะว่าจะใช้เป็นหมดขวดๆเอาเนี่ย อ่า อุ้ยเขาเป็นแบบน้ำนมกลิ่น ไม่กลิ่นบริสุทธิ์มากเลยอะกลิ่นบริสุทธิ์เหมือนเราเลยอะกลิ่นบริสุทธิ์เหมือนเราเลยอะอืมดี ที่บีได้ขวดเล็กมาเพราะว่าบีซื้อตอนนั้นซื้อของครบหรือมันไม่รู้มันแถมมาให้แกะกล่องมาให้ แต่เอาจริงๆมันจะมีตัวตัวแบบตัวตัวจริงของมันนะมันจะเป็นขวดปั๊ม มันจะเป็นขวดใหญ่ใช้ผสมกันได้กับครีมที่เรามีอยู่ใช้ผสมได้ใช้ได้เลยจริงๆราคาตัวนี้ขวดละสองร้อยเก้าสิบห้าบาทนะคะส่วนอาราโนตัวนี้สองร้อยหกสิบสี่บาทตัวนี้เนาะดู นี่เอ้ยอย่างนึงลืมลืมลืม มันต้องครบเสร็จป่ะแม่เออนี่ค่ะเจลอาบน้ำนะคะตัวนี้นะคะช่วยฟื้นฟูให้ผิวดูสุขภาพดีเฮ้ยแต่จริงๆมันฟื้นฟูจริงๆกลับมาจากโรงพยาบาลคือเอามาใช้แล้วกับผิวแบบ ใช้กลับมาใช้สองสองวันผิวมันแบบ มันดีขึ้นอะมันนิ่มขึ้นอะมาจับดีอยากให้จับเหมือนกันอย่ามาจับอย่ามาจับอย่ามาจับนะ เฮ้ยแต่มันมันโอเคมันดีอะถ้าของดีก็ต้องบอกต่อว่าเออก็คือจะมารีวิวแหละจริงๆก็ไม่ได้แบบเอาจริงไม่ได้ไม่ได้เปิดใจที่อยากจะใช้เท่าไหร่นะแต่ เราเริ่มกินกินนะเออก็ทำแอมเบนะก็กินก็รู้ว่า รู้สึกว่ามันโอเคอะมันประทับใจชุด breakfast อยากรู้ก็ดูในเฟซเอาเนาะโพสต์ออกจะบ่อย <laughs> ก็เลยมาลองใช้เออแล้วก็อีกอันนึงโรออน โรออนอันนี้เคยใช้มาตั้งแต่ตอนปีหนึ่งเพราะว่าเป็นคนตอนนั้นเหมือนเป็นคนมีกลิ่นหน่อยๆอะ แล้วก็ แพ้โรออนยี่ห้อหนึ่ง ผื่นขึ้นเต็มเลยก็เลยพักจนเพื่อนแนะนำก็ได้ใช้ตัวนี้ นะคะ อ่าไม่ใช่นะคะ ไม่ใช่เออ ก็คือมันก็มันเป็นพวกนี้มันเป็นแบบจากออร์แกนิกหมดเลยอะไม่ต้องกลัวสารเคมีอะไรพวกนี้ไม่ไม่มีเลย เป็นแบรนด์ระดับโลกอยู่แล้วเนาะของ G&H ของ Amway นะคะก็ ถ้าใครสนใจ ก็ทักเฟซมาหรือเดี๋ยวจะทิ้ง ไอ จี Facebook ไว้ให้เนาะด้านล่างโอ๊ยแม่ คือไม่ได้โอ๊ย เนาะก็จะมาบอกแค่นี้แหละ ของดีก็อยากจะบอก ใช้หมดเลยนะ เดี๋ยวมันมีหลายตัวที่อยากใช้ค่อยๆซื้อ ไม่รีบซื้อ แต่ถ้าอยากสวยก็ต้องรีบ เออนั่นกูก็ต้องรีบป่ะป่ะ <laughs> โอเค ก็เดี๋ยวทิ้งรายละเอียดไว้ด้านล่างเนาะ หรือถ้าใครอยากมีอาหาร อยากกินอาหารเสริมตัวไหน ผลิตภัณฑ์ครีมกันแดด ไม่ว่าจะเป็นผลิตภัณฑ์ของกินแม่งแอมเวย์แม่งมีทุกอย่าง everything หมดเลยเว้ยทุกอย่าง ก็วันนี้ก็จะมารีวิวกันแค่นี้เดี๋ยวมีอะไรจะมาอัปเดตจะมาบอกสิ่งดีๆให้กับทุกคนอีกนะคะสำหรับวันนี้เอ้ยสำหรับ สำหรับวันนี้นะคะ ก็ขอขอบคุณยิ่งด้วยใจจริงที่การุณาชื่นจิตเป็นหนักหนาขอขอบพระคุณขอขอบพระคุณขอบคุณที่ฟังกันนะคะ